อะไร
อ๋อสวัสดีครับมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาถึงนี่มาเร็วก่อนกำหนดอีกนะครับเนี่ย
นัด9 โมงยังไม่ถึง8 โมงมาแล้ว ร้านกับข้าวยังไม่เปิด
เลยต้อง เลยต้องเบรกกินกาแฟกันเยอะไปถึงร้านเลยก็ไม่เปิด
เข้าเป้าเร็วไปหน่อย
อากาศดีด้วยนะ
อากาศดีด้วย ตอนนี้ให้ฟัง อย่างน้อย ความฝันครั้งหนึ่งขี่รถผ่าน เราเอาจักรยานมาให้ได้วะ นะ ฝันที่เป็นจริง นะ ฝันจะเป็นจริงได้ มันต้องลงมือทำ ความฝันก็คือความฝัน นะ จริงก็ต้องทำ ไม่ก้าวก็ไม่เดิน ลงนอนกอดหมอนเพียงว่า แบบนี้ปั่นได้ทั้งวัน ถ้าตะคิว
อากาศไม่ดี
กว่าจะเลื้อยขึ้นมา
อากาศไม่ดีมันชวนไปต่อได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกบอกว่ามาถึงเร็วไปแกบอก
ไม่ใช่
แกวนกลับไปบ้านบึงอีกรอบนึง
อันนี้คือลงคลิปวิดีโอใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ ผม เชิญครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ้าวเชิญครับพี่เชิญครับ
โอ้
มานั่งด้วยกันเลย
ตามมาเลย
นั่งด้วยกัน
ผ่านแทบทุกวัน แต่ไม่เคยแวะมาสักที ดูนี่พา มาแล้วจะแอบพาสาวๆมากินข้าวได้หรือเปล่า
อันนั้นไม่ใช่แล้ว
ได้หลบมุมได้
โอ้โหรับมั่งติดทางเลย
ต้นใบต้นกล้วยไงคะบาง
เออ
บรรยากาศดีมากวันนี้
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
มีหมอลาก เรา
Dripping like gold. You got me so wild, I'm out of control.
มาเลยขึ้นมาเลย
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
พี่เชษฐ์ขึ้น นำไปก่อนแล้วครับ
Dripping like gold.
ตามด้วยพี่มืด
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ในพี่มืดหัวลาก เบอร์ 2
Dripping like gold.
ตามด้วยพี่ปิดนำขบวน
จากร้านอาหารมา
พี่โจ
ทางตรงเราไม่ปั่นนะครับ
เออ
ของเรามันต้อง40
ระยะทางที่ผ่านมาเก็บไมล์มาที่110 กิโล
110 อาการตอนนี้ก็คือตูดระบมนิด
ครึ่งทางแล้ว
ออกตูดไงระบบรู้แล้ว ออกงามตูดแล้ว
แข่งเร็วเก็บตูดเลย
คือผม
ไม่ใช่